สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็นนะครับวันที่ 6 เดือน 8 ปี 2025 ครับพบกับผมริวชรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับเพิ่มขึ้น 17.51 จุดครับบวกไป 1.4% ปิดที่ระดับ 1,264.47 จุดครับมูลค่าการซื้อขายครับ 6.52 หมื่นล้านบาทโดยจำนวนหุ้นที่ปรับขึ้นครับมี 390 บริษัท หุ้นที่ปรับลงครับมี 104 บริษัทโดย fund flow ครับไหลเข้าหนุนหุ้น Big Cap ครับส่วนหุ้นกลางเล็กมีแรงเก็งกำไรคาดหวัง BOT ลดดอกเบี้ยโดยมี sector ที่ปรับขึ้นหนุนดัชนีครับคือกลุ่มสนามบินและสายการบินครับ AOT ไทยค้าปลีก CPALL Global ดูโฮม ปิโตปตท GC IVL SCC และกลุ่ม Finance KTC สวัสด์ MTC ส่วน sector ที่ปรับลงครับคือกลุ่ม Elec ครับ Calcom และกลุ่มโรงพยาบาล BH หุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้ครับคือ MTC ครับบวกไป 1.3% ครับสวัสด์บวกไป 7.62% ติดล้อบวกไป 2.81% โดยรับข่าวนะครับกระทรวงพาณิชย์รายงานตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปของไทยเดือนกรกฎาคมติดลบนะครับมากขึ้นเป็นลบ 0.7% ครับจากลบ 0.25% ในเดือนมิถุนายนครับเพิ่มโอกาสให้แบงก์ชาตินะครับปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุม 13 สิงหาคมนี้ประสาน MTC นะครับประกาศงบ Q2 ปี 2025 มีกำไรทำสถิติ All Time High สินเชื่อกลับมาขยายตัวและ NPL ลดลงนะครับเป็นจิตวิทยาบวกกับหุ้น Finance ยกกลุ่ม ต่อมาครับดูโฮมครับบวกไป 9.5% Global บวกไป 5.93% Home Pro บวกไป 2.88% โดยผลสำรวจยอดขายเดือนกรกฎาคมนะครับมีสัญญาณนะครับบ่งชี้ภาพธุรกิจผ่านจุดต่ำมาแล้วหลัง Same Store Sales Growth นะครับเดือนกรกฎาคมครับติดลบน้อยลงเหลือลบ 4% ถึงลบ 5% จากลบ 8% ถึงลบ 10.7% ใน Q2 ปี 2025 ประสานกับข่าวจีนครับคุมกำลังการผลิตส่วนเกินเหล็กและประกาศนะครับสร้างเขื่อนทิเบตหนุนราคาเหล็กฟื้นตัวเป็นบวกต่อดูโฮมและ Global ซึ่งมีรายได้จากการขายเหล็กคิดเป็น 30% และ 15% ของรายได้รวมตามลำดับครับ ต่อมาครับปตท GC ครับบวกไป 2.92% ครับ SCC บวกไป 1.49% IVL บวกไป 5.33% SCGP บวกไป 3.31% โดย China Play นะครับคาดหวังจีนกับสหรัฐครับบรรลุขยายดีลภาษีในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ประสานนโยบายลดกำลังการผลิตส่วนเกินในอุตสาหกรรมเหล็กและปิโตรเคมีของจีนเป็นแรงหนุนในการเข้าเก็งกำไรครับ ต่อมาครับไทยครับบวกไป 13.33% ครับวันนี้โดยร้อนแรงต่อเนื่องครับ Market Cap พุ่งแตะระดับ 3.8 แสนล้านบาทเพิ่มโอกาสได้ปรับเข้าคำนวณในดัชนีต่างๆในระยะ 6-12 เดือนข้างหน้าอาทิ SET 50 SET 100ดัชนี MSCI และ FTSE ตามลำดับครับสุดท้ายครับต่อมามี AOT นะครับบวกไป 1.27% ครับโดยมองข่าวบวกครับยังเป็นเรื่องเดิม นักลงทุนนะครับเข้าเก็งกำไรกระแสข่าวปรับขึ้นค่าธรรมเนียมสนามบิน PSC เนื่องจากปัจจุบันไทยเก็บค่า PSC นะครับระหว่างประเทศที่ 730 บาท ซึ่งต่ำกว่าหากเทียบกับหลายประเทศในภูมิภาคอาทิสิงคโปร์ 1,250 บาท ฮ่องกง 1,200 บาท และเกาหลีใต้ 1,100 บาทต่อคน ทุกๆ 50 บาทของค่า PSC ที่ปรับขึ้นครับจะมีผลต่อราคาเป้าหมาย 3.25 บาท สุดท้ายครับแคลคอมนะครับวันนี้ลบไป 2.17% ครับโดยมีจิตวิทยาลบจากข่าวสหรัฐจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าเซมิคอนดักเตอร์นะครับเพิ่มขึ้นในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปเป็นเซนก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ